มากินแมงกะพรุนผัดน้ำมันงา กับผักสดๆหลังบ้านกันครับพอดีผมเพิ่งไปทอดแหมาดูปลา นี่ นี่ <laughs> แมงกะพรุนผัดน้ำมันงากับดอกข่าอ่อน ทุกคน มือดำหน่อยนะฮะมา อ่ะกินไหมตัวเล็ก ดูโอ้ยน้ำจิ้มซีฟู้ดสมูทตี้สูตรแดงอันเนี้ยไม่ใช่สูตรเขียว โอ้โหของแท้มา อย่าน้ำลายไหลนะตอนดึกๆ อือหือ จี๊ดมาก แมงกะพรุนผัดน้ำมันงากับมะเขือเปาะ เผ็ดมาก ทุกคน อันนี้แบบ คนทำวางยาผม ตากล้องทำให้เอาเนี้ย อืม อืม อืมดู กรอบมาก ใบมันเหี่ยวไม่รู้เป็นไร แมงกะพรุนผัดน้ำมันงา กับผักโหระพา อืมหนักแล้วมา โอ้ย จี๊ดมากอ่ะ มาแบ่งกันกินทุกคน อืม อืม อืมหอมมาก มา กินไหมผักสด อืม แมงกะพรุนผัดน้ำมันงากับผักอีเลิศ มา อืม อ่ะจิ้มเลยอย่าไปจิ้มเยอะนะ เดี๋ยวร้องไห้ ดูทุกคน เป็นพุ่มเป็นพวงเลย หูเขย่าออกเลย เผ็ดมาก กระเทียมดองบีว่า อืม